สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามกรกฎาคมสองห้าหกแปดเนาะแม่เพนได้แนวทางฮานอยรวมและก็ฮานอยแยกมาแล้วแม่เพนจะเอามานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องทั้งหมดในคลิปนี้มีหกสำนักด้วยกันนะคะก็จะมีของพ่อเกลียงอาจารย์สวัยตาปากน้ำโพเขาฝากมาแม่ลิ้วพารวยนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องแล้วก็มีของพ่อหมอดูเลขเด็ดด้วยนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ เอฟ ซี มาเบิงผลงานของวันที่สองเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะสำหรับลาวเมื่อวานนี้เนาะค่ะออกเบิ้ลอีกแล้วนะคะ <coughs> ว่านี่แม่เพ็ญหลุดสองไปหน่อยหนึ่งเนาะได้หน่อยหนึ่งค่ะ ซื้อหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งสองศูนย์ไปออกข้างหน้าเนาะค่ะ เอฟ ซี เสียดายแฮงเกือบได้สามตัวไปออกข้างหน้าสามตัวเลยหนึ่งศูนย์สองว่าซั่นไปอยู่ข้างหน้า หนักศูนย์สองกับหนักอ่า สองหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะซื้อเลขสามคู่เมื่อวานนี่ แล้วก็รูดสองหัน อื้อสิออกบนออกล่างก็บ่ได้เนาะสองเนาะไปอยู่ข้างหน้า <coughs> อ่ะมาเบิ่งฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออกเก้าห้าห้า ล่างออกห้าสอง แล้วก็ฮานอยปกติบนออกหก สี่สี่ล่างออกแปดเจ็ด แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี บนออกเจ็ดห้าสามล่างออกสองศูนย์นะคะ ส่วนของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้ฮานอยแยกนะคะของตาก็ มาหนึ่งฮานอยนะคะตัววิ่งตัวรูดค่ะ มานอย วี ไอ พี มาทั้งสองตัวเลยแต่ว่า เพิ่นจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ของเขาฝากมาวิ่งรูดห้าเออวิ่งรูดมาทั้งสามฮานอยนะคะจับคู่ให้เข้าสองฮานอย ก็คือมา จับคู่เข้าฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี นะคะส่วนตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสามฮานอยเลยเนาะของเขาฝากมาเมื่อวานนี้ เข้าห้าห้านอยพิเศษกับเข้าที่ห้าสามนอย วี ไอ พี นะคะหกห้า ห้าหกสามนะห้าหก ขั้นอันเป็นเจ็ดนี่จะได้สามตัวโต๊ดด้วยนี่เนาะ ส่วนฮานอยรวมของแม่ลิ้วเมื่อวานนี้วิ่งรูดห้ากับสี่ ห้ามาทั้งสามฮานอย แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้านะคะเนาะ ห้ามาทั้งสามฮานอยจับคู่ให้บ่เข้าสี่มาหนึ่งฮานอยเนาะ ส่วนตาปากน้ำโพฮานอยรวมก็ถ้า วิ่งรูดก็มาทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าคือกันนะคะ หมอดูเลขเด็ดห้ากับหก ก็มาที่ห้าทั้งสามฮานอยเลย แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ พ่อเกลี้ยงสามสี่ห้ามาหมดทุกตัว แต่ว่าจับคู่บ่เข้าคือกันนะคะ เนาะ สามสี่ห้ามาหมดทุกตัวห้าสามมาด้วยกันนะคะ จับคู่บ่เข้า ส่วนอาจารย์สวัยเมื่อวานนี้จับคู่หลุดนะคะ วิ่งหลุดมาแค่ตัวเดียวมาหนึ่งฮานอย แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ เราก็มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่สาม กรกฎาคมสองห้าหกแปดวันนี้กันต่อเลยเนาะมาเอาฮานอยแยกของเขาฝากมากันก่อนสำหรับวันนี้นอยพิเศษให้รูดที่เจ็ดกับศูนย์บนล่าง <coughs> ชุดสองตัวมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ส่วนชุดสามตัวบนเจ็ดศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์เจ็ดศูนย์ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่แปดกับเก้าบนล่างชุดสองตัวมีแปดแปด แปดเก้า เก้าแปด เก้าเก้าชุดสามตัวบนมีกะมีแปดเก้าเก้าแล้วก็เก้าแปดแปด ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่สามกับสี่บนล่างชุดสองตัวสามหก สามเจ็ด สี่หก สี่เจ็ด ชุดอ่า สามตัวบนสามสี่เจ็ดแล้วก็สี่สามหกนะคะเมื่อวานนี้ทำผลงานออกมาได้สวยงามมากนะคะของเขาฝากมาเข้าทั้งสามฮานอยเลยเนาะ ตัววิ่งตัวรูดค่ะสำหรับตัวจับคู่เข้าสองฮานอยนอยพิเศษกับนอย วี ไอ พี วันนี้ให้รูดนอยพิเศษมาเจ็ดกับศูนย์บนล่าง ให้รูดนอยปกติแปดกับเก้าบนล่างให้รูดนอย วี ไอ พี สามกับสี่บนล่างนะคะ มาต่อของตาปากน้ำโพ ส่วนของตาปากน้ำโพวันนี้ <coughs> นอยพิเศษให้รูดศูนย์กับสามบนล่างนอกชุดสองตัวมีศูนย์สอง ศูนย์ห้า สามสอง สามห้า ส่วนชุดสามตัวบนศูนย์สามห้าแล้วก็สามศูนย์สอง และฮานอยปกติให้รูดที่ศูนย์กับสามบนล่างเหมือนกันค่ะแต่ว่าจับคู่เป็นศูนย์สาม ศูนย์หก สามสาม สามหก ชุดสามตัวบนศูนย์สามหกแล้วก็สามศูนย์สาม ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่สองกับห้าบนล่างชุดสองตัวมีสองเจ็ด สองศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ชุดสามตัวบนสองห้าศูนย์แล้วก็ห้าสองเจ็ดค่ะ ของตาเมื่อวานนี้วิ่งลูดทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยนะคะ มาฮานอย วี ไอ พี วิ่งลูดเข้าทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ให้วิ่งลูดน้อยพิเศษมาศูนย์กับสามบนล่างฮานอยปกติให้ลูดศูนย์กับสามบนล่างเหมือนกัน แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี ให้ลูดสองกับห้าบนล่างนะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ แคปหน้าจอได้หรือยังคะไปต่อเด้อจ้ะ มาต่อที่แนวทางฮานอยรวมนะคะ ของ <coughs> ตาปากน้ำโพค่ะ <coughs> ของตาปากน้ำโพนะคะ อ่า ฮานอยรวมวันนี้ตาให้วิ่งลูดสองกับห้าบนล่าง ชุดสองตัวก็จะมีสองศูนย์ สองสาม สองหก สองเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก แล้วก็ห้าเจ็ดค่ะ เมื่อวานของตาวิ่งลูดมาทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่ให้บอเขานะคะ สี่ก็มาเจ็ดก็มา ส่วนวันนี้วิ่งลูดให้สองกับห้าบนล่าง จับคู่ชุดสองตัวมีสองศูนย์ สองสาม สองหก สองเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ดนะคะ ต่อของพ่อเกลียงวันนี้พ่อให้วิ่งลูดเด่นมาหนึ่งสองสามชุดเน้นสองตัวมีสองแปดสองเก้าสามแปดสามเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าชุดรองมีหกห้าหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดห้านะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะของพ่อก็วิ่งลูดเด่นมาสามตัวก็เข้าทั้งสามตัวเนาะแต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้า ส่วนวันนี้วิ่งลูดเด่นหนึ่งสองสาม ชุดเน้นสองตัวสองแปดสองเก้าสามแปดสามเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแล้วก็ชุดรองมีหกห้าหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดห้าเด้อจ้ะ แคปหน้าจอค่ะ ได้แล้วไปต่อเด้อจ้ะ <coughs> มาเอาตัวเลขแนวทางของอาจารย์ไสวเด้อจ้ะ วันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาเจ็ดกับเก้าบนล่างเด้อจ้ะ ส่วนตัวจับคู่ชุดสองตัวมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ แล้วก็เก้าเจ็ด ชุดกันห้าเจ็ดกับหนึ่งแปดนะคะ ส่วนเมื่อวานวิ่งลูดเก้ากับสี่มาที่สี่หนึ่งตัว แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อเมื่อวานนี้เนาะ หลุดไปแล้วหลังจากเข้ามาอาทิตย์กว่าเนาะ เกือบสองอาทิตย์นะคะ ของอาจารย์ไสวเนาะ เมื่อวานนี้หลุดนี่ค่ะ แบบเข้ายาวมาหลายมือแล้วก็อาจจะหลุดได้นะคะ ตัวเลข เอฟ ซี ทั้งช่องต้องพิจารณาเอา สำหรับวันนี้ค่ะ วิ่งลูดเจ็ดกับเก้าบนล่าง ชุดสองตัวมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ แล้วก็เก้าเจ็ด ชุดกันมีห้าเจ็ดกับกับหนึ่งแปดนะคะ มาต่อของแม่ลิ้วพารวย สำหรับของแม่ลิ้ววันนี้ แม่ให้วิ่งลูดสามกับเจ็ดบนล่าง ชุดเน้นสองตัว สามหก สามเจ็ด สามแปด เจ็ดแปด เจ็ดหก ชุดรอง เจ็ดศูนย์ สามศูนย์ กับห้าเจ็ด ส่วนเบอร์โทรติดต่อหาแม่นะคะ ปรึกษาเรื่องการดูดวง ก็ให้ติดต่อเบอร์โทรเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่สามเก้า สองหนึ่งแปดหก นะคะ ผู้ใดอยากติดต่อหาแม่เนาะหรือว่าอยากจะช่วยเหลือบ่อยากดูดวงก็อยากจะช่วยเหลือค่ะ มาม่าปลากระป๋องให้แม่นะคะ ก็ช่วยได้นะคะ บ่ถ้าบ่เชื่อก็ให้ add ไลน์แล้วก็วิดีโอวิดีโอคอลกับแม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าย้านหลายคนจะว่ามาตั๋วกันบ่เนาะค่ะ ก็ให้ทักไลน์โทรวิดีโอคอลได้เลยนะคะ ว่าแม่เพิ่นเป็นผู้พิการทางสายตานะคะ แล้วก็มีโรคหลายโรคอ่าบ่มีอาชีพหยังเนาะก็เฮาช่วยร่วมด้วยช่วยกันก็ช่วยกันไปนะคะ <coughs> ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเนาะทำบุญช่วยคนผู้เฒ่าผู้แก่ก็ถือว่าดี ดีอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี <coughs> เมื่อวานนี้นะคะ ของแม่จับคู่ให้บ่เข้า <coughs> โอ้ยเจ็บคอค่ะ <coughs> สำหรับวันนี้แม่ให้วิ่งรูดสามกับเจ็ดบนล่าง ชุดเน้นสองตัวสามหก สามเจ็ด สามแปด เจ็ดแปด เจ็ดหก ชุดรองเจ็ดศูนย์ สามศูนย์ ห้าเจ็ดนะคะ ส่วนเบอร์โทรติดต่อนะคะ อย่าลืมค่ะ ติดต่อหาแม่ด้วยค่ะเนาะผู้ใดอยากจะปรึกษาเรื่องดูดวงกันทำนายดวงนะคะ ก็ ศูนย์แปดศูนย์ สี่สามเก้า สองหนึ่งแปดหก นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ <coughs> คนละยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบบาท แม่ก็ดีใจแล้วเนาะ อ้าวแคปหน้าจอค่ะ อ่าได้แล้วไปโตนะคะ สุดท้ายมาปิดคลิปด้วยของพ่อหมอดูเลขเด็ดกันนะคะ สำหรับของพ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้วิ่งลูดบนล่างมาสามกับสี่จับคู่ชุดสองตัวสามหกสามเจ็ดสามแปดสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดนะคะ <coughs> โอ้ยตายละ <coughs> เบอร์โทรติดต่อหาพ่อก็เบอร์เดิมนะคะ เอฟ ซี ยังบ่เปลี่ยนแปลง ศูนย์ แปด สี่ หก สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก ค่ะ ส่วน เมื่อวานของพ่อจับคู่ให้บ่เขาเนาะค่ะห้ามาทั้งสามฮานอยเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เขาสำหรับวันนี้วิ่งรูดสามกับสี่บนล่าง จับคู่ชุดเน้นสาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปดนะคะ อ่ะแคปหน้าจอค่ะ วันนี้ก็ยังเหลืออยู่ของสี่เซียน ของสุดใจพารวย แล้วก็ของน้องเพชรนำโชคนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพนจะตามมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้รัวๆด้วยนะคะ การ อ่าตัวเลขทุกตัวที่ทุกเซียนทุกอาจารย์ให้มาก็ให้เพื่อเป็นแนวทางเด้อจ้ะเนาะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปเทียบกันหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์ว่ามาตัวใดที่ตรงกันเฮาก็ตามตัวนั้นเนาะมันจังบ่คิดว่าอันตัวเลขหลายตัวโพดจังซี่นะเนาะเฮาก็ต้องเทียบใส่กันก่อนนะคะ อ่าคลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ